สวัสดีวันหยุดจ้า วันนี้เราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เคลียร์พื้นที่เตรียมปลูกผัก ช่วงฤดูหนาว มีกะละมังอยู่แค่นี้แหละ มีสำนีกะอ่าง อ่างอยู่เมิดมือ <laughs> อ่างอยู่ซุมือ นี่ผักบุ้งของเรา ผักบุ้งขาดสารอาหาร แล้วก็มีขิง ผักสลัดสองสามต้น อันนี้เราเตรียมดินไว้แล้ว เตรียมดินเรียบร้อย อันนี้เพิ่ง อันนี้เพิ่งเตรียมวันนี้ เพิ่งขุดของเก่าออกเดี๋ยวตากแดดไว้สักวันสองวัน นี่ อันนี้คือผักสลัดที่เราโรยไปเมื่อสามวันที่แล้ว โอ้ยขึ้นมาเต็มเลย เพื่อนๆเห็นไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เอ่อ ผักสลัด มันก็เป็นสลัดแหละเนาะ สลัดอีกอย่าง ผักกาดหอม เออ แต่มันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าสายพันธุ์อะไร <laughs> มันใหม่แค่ไหน อันนี้ผักชี ผักชีขึ้นตุ๊บปุ๊ติ๊บปี้ ต้นนี้น้อยเนี่ย อันนี้ อันนี้ผักชีลาว ออกดอก ออกเมล็ดแล้ว นี่ดินเราก็เตรียมไว้หมดแล้วเนี่ย เตรียม เตรียมพร้อม เดี๋ยวผักสลัดผักกาดหอมเราพอย้ายเราก็จะปลูก เราก็จะย้ายมาปลูก เอ๊ะ วันนี้ทำไมพูด พูดจาไม่ค่อยแข็งแรงเลย ลิ้นพันกัน <laughs> เออ บรรยากาศก็ อ่า เมฆฝนมาแล้วนะจ๊ะทุกคน ไม่รู้ว่าเมฆฝนหรือว่าฤดูหนาว อันนี้เมื่อวานเราตัดไปแล้ว หน่อไม้ฝรั่ง เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เราตัดเมื่อเช้า แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ นี่ เมล็ดหน่อไม้ฝรั่งเราสุกเรียบร้อยแล้ว เป็นสีแดงแล้วนะจ๊ะ นี่ นี่ แล้วก็มีต้นทางโน้น ต้นนี้มีสอง สองเมล็ด วันนี้อยู่บนดาดฟ้าทั้งวัน ตัวดำฝ้าขึ้นเลย มันจริงๆมันไม่มีแดดหรอก แต่ว่ามันก็ร้อนอ่ะ มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร แดด มัน มันหลัวๆอ่ะ <laughs> เขาเอิ่นมาจัง อันนี้ อันนี้ตลกมากเลยอ่ะ เราตัดต้นผักกาด เอ้ย ไม่ใช่สิ ผักหวาน กิ่งก้านมันเนาะ ตัดแต่ง เอามาปัก ทำเป็นไอ้เนี่ยให้มัน ดูดิ มันงอกมาเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวจะต้องได้ถอนออกแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่งอาหาร ต้นหน่อไม้ฝรั่ง บรรยากาศวันนี้ โล่งหมดทุกอย่าง นี่ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม มีเมล็ดพันธุ์ผักอีกหลายอย่าง แต่ยังไม่ได้เพาะ เตรียมดินก่อน โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวถึงเวลาเราจะเจอกันคลิปหน้าจ้า โอ้ย พูดไม่ถูก <laughs> ไปละ